ดี๋ยวเดี๋ยว เงียนหัวค่ำ หมอทำไปไปแบกมันไม่ไหวเขาบอก ไอเริ่มไอนี่แหละพอหนุ่มหนุ่มน้อยเริ่มเป็นอย่างนี้แหละ จะไอจะอะไรกันหมด อ่า
ครับก็ ทีมบึงสิงห์ครับส่งตัวแทนนะครับมารับค่าพาหนะที่บังดารมานนะครับเรียนเชิญครับ ผู้ชายไม่เอาครับ
อ่า
ครับทีมบึงสิงห์ครับ ทำไปหนึ่งพันกับยี่สิบห้าคะแนนครับ
ร่วม
ร่วมพันครับ
ถ้ามันตีไขว้เข่าไปสักสองลูกก็แซง
ครับ
มันตีช้าไปหน่อย
ครับมารับที่บังดารมานเลยครับเชิญครับ
ไว้เลิก แต่เอียนสว่าง
ครับครับอาวุธ ครับเรียนเชิญครับ
อ่า